นิทานเรื่อง ความลับของฟ็อกซี่ เมื่อความลับนำมาซึ่งความสุข
ฟ็อกซี่เป็นลูกสุนัขจิ้งจอกที่ชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ มากที่สุด วันหนึ่งขณะที่เขาเดินเล่นในป่า
เขาสะดุดตาเข้ากับต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง ที่มีกิ่งก้านบิดเบี้ยว ดูมีปริศนา
เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เขาก็พบโพรงลับๆ อยู่หลังรากไม้ใหญ่ที่ซ่อนอยู่
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฟ็อกซี่ค่อยๆ มุดเข้าไปในโพรงนั้นอย่างระมัดระวัง ทันทีที่ออกมา อีกด้านหนึ่งคือสวนลับที่เต็มไปด้วยพุ่มเบอร์รี่สีแดงสดใส ส่องประกายระยิบระยับราวกับมีเวทมนต์ ว้าว สวยงามอะไรขนาดนี้ ฟ็อกซี่อุทานด้วยความตื่นเต้น ดวงตาเป็นประกาย นี่คือความลับของฉัน เขาคิดในใจ เขาอยากเก็บสถานที่วิเศษนี้ไว้เป็นของตัวเองคนเดียว ฟ็อกซี่กินเบอร์รี่อย่างเอร็ดอร่อย เขามีความสุข แต่ก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนขาดอะไรไป
วันรุ่งขึ้น ฟ็อกซี่เห็นเพื่อนรักของเขา ปิ๊บ กระต่ายน้อย และออลลี่ นกฮูกตัวกลม กำลังมองหาผลไม้ในป่าด้วยใบหน้าหงอยเหงา ฟ็อกซี่รู้สึกผิดและสงสารเพื่อนๆเบอร์รี่ที่เขากินไปเมื่อวาน ก็ดูไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้ว ถ้าฉันแบ่งปันความลับนี้ให้เพื่อนๆล่ะ พวกเขาคงจะมีความสุขมากๆแน่เลย เขาคิด
ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าและความสุข ฟ็อกซี่ก็ตัดสินใจ เขาวิ่งไปหาเพื่อนๆทันที ปิ๊บ อาลี่ ฉันมีที่วิเศษจะพาพวกเธอไป ฟ็อกซี่พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น
เขาพาเพื่อนๆ ไปยังต้นไม้เก่าแก่ และชี้ไปที่โพรงลับนั้น
เมื่อทุกคนมุดออกมาอีกด้านหนึ่ง สายตาก็ต้องเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ
สวนลับนั้นสวยงามยิ่งกว่าเดิมเมื่อได้แบ่งปัน ทุกคนช่วยกันเก็บเบอร์รี่ และหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน
ฟ็อกซี่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือการได้เห็นเพื่อนๆ มีความสุขไปด้วยกัน ความลับนี้ไม่ได้หายไป แต่มันกลับยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยการแบ่งปัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความลับบางอย่างนั้นน่าเก็บไว้คนเดียว แต่ความลับที่นำมาซึ่งความสุขและสิ่งดีๆ การได้แบ่งปันมันออกไป จะทำให้ความสุขนั้นทวีคูณและงดงามยิ่งกว่าเดิม